จากจุดเริ่มต้นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง คุณศรีพลและคุณนิรมนเกียรติสุรนนท์ได้เริ่มเข้ามาดำเนินธุรกิจจำหน่ายรถจักรยานยนต์ในเขตจังหวัดอุบลราชธานี และต่อมาได้ขยายธุรกิจในนาม เกียรติสุรนนท์กรุ๊ป โดยเป็นตัวแทนจำหน่ายรถจักรยานยนต์ฮอนด้าอย่างเป็นทางการทั้ง สาม จังหวัด อุบลราชธานี อำนาจเจริญ และยโสธร และมีสาขาครอบคลุมในทุกอำเภอ พร้อมทั้งเป็นตัวแทนจำหน่าย Honda Big Bike ภายใต้โชว์รูม Honda Big Wing Honda CUB House และ Cub House Corner ยโสธร รวมทั้งหมด ห้าสิบสาม สาขา จนทำยอดขายเติบโตอย่างต่อเนื่องในทุกปี ภายใต้การบริหารงานโดย คุณศรีพล เกียรติสุรนนท์ ประธานกรรมการบริษัท คุณนิรมนเกียรติสุรนนท์ รองประธานกรรมการบริษัท คุณพิมพ์สิริ เกียรติสุรนนท์ กรรมการผู้จัดการ คุณกิตติพล เกียรติสุรนนท์ รองกรรมการผู้จัดการ คุณอัญญา เกียรติสุรนนท์ กรรมการบริหาร คุณพิมพ์กมล เกียรติสุรนนท์ กรรมการบริหาร เกียรติสุรนนท์กรุ๊ปได้ให้บริการและดูแลลูกค้าทุกระดับเพื่อรอยยิ้มและความประทับใจของผู้ใช้บริการในมาตรฐาน Honda Wing Center ซี เอส ไอ โฟร์ Stage Sales การต้อนรับลูกค้าด้วยรอยยิ้มและความเป็นกันเอง สร้างความประทับใจด้วยการบริการที่เป็นเลิศ ทั้งก่อนและหลังการขาย มีการนำแพลตฟอร์มต่างๆที่ทันสมัยมารองรับการให้บริการลูกค้าและสื่อสารกับลูกค้าอย่างรวดเร็ว โดยแอดมิน online marketing ผ่านแอปพลิเคชันเกียรติสุรนนท์กรุ๊ป ไลน์ Official Account Facebook Page YouTube Channel และ TikTok ทั้งนี้เกียรติสุรนนท์กรุ๊ปมีบริษัทที่ให้บริการสินเชื่อเช่าซื้อเป็นของตนเอง ซึ่งมากกว่าร้อยละเก้าสิบของรถที่ขายแบบเงินผ่อนในทั้งสามจังหวัดที่เกียรติสุรนนท์ดูแล ล้วนจัดไฟแนนซ์ผ่านบริษัทเราเอง ซึ่งมีการปรับปรุงและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันส่วนแบ่งการตลาดของเกียรติสุรนนท์กรุ๊ปเติบโตอย่างต่อเนื่องถึงระดับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เกียรติสุรนนท์กรุ๊ปนำเทคโนโลยีมาใช้ตั้งแต่การวิเคราะห์ลูกค้าจากฐานข้อมูลลูกค้าที่สะสมมายาวนานกว่า สามสิบห้า ปี มาวิเคราะห์เพื่อปล่อยสินเชื่อผ่านระบบ credit score ของเราเอง การจัดเก็บข้อมูลลูกค้าไปจนถึงการบริหารพอร์ตสินเชื่อ เกียรติสุรนนท์กรุ๊ปมีความตั้งใจอย่างยิ่งในการพัฒนาระบบสินเชื่ออยู่เสมอ เพื่อสนับสนุนให้การขายเติบโตอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน เข้าไปนั่งอยู่ในใจของลูกค้าจากรุ่นสู่รุ่น Service เกียรติสุรนนท์กรุ๊ปมีศูนย์บริการแห่งใหม่ สามารถรองรับลูกค้าพร้อมกันได้จำนวนมาก มีพื้นที่รองรับลูกค้าที่สะดวกสบาย และเครื่องมือช่างที่ทันสมัย เป็นศูนย์บริการที่ใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีจอแสดงสถานะงานซ่อม และมีเครื่อง เอ็ม ซี ไอ ตรวจการทำงานระบบหัวฉีด พี จี เอ็ม เอฟ ไอ ที่มีนายช่างซึ่งได้ผ่านการอบรม พร้อมที่จะดูแลและบริการให้กับลูกค้า และมีระบบการจัดการควบคุมมลพิษ ไม่ก่อให้เกิดปัญหาต่อสิ่งแวดล้อม เป็นศูนย์บริการ Honda รักสิ่งแวดล้อม Green Dealer และใช้ระบบแอปพลิเคชัน My Honda Moto จองคิวบริการผ่านระบบออนไลน์ Spare Part เกียรติสุรนนท์กรุ๊ปมีคลังอะไหล่แท้ Honda ที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสาน และใช้ระบบ New Integrated Dealer System หรือ นิส ในการบริหารข้อมูลสินค้า ควบคุมสต็อก ระบบสั่งการซื้อขายและบัญชีการเงิน เกียรติสุรนนท์กรุ๊ปยังมีร้านซ่อมที่เป็นเครือข่ายกว่า หนึ่งพัน แห่ง และได้มีการจัดอบรมสัมมนาให้กับร้านเครือข่ายในทุกปีที่ผ่านมา Second Hand รับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถมือสองราคามาตรฐานและยุติธรรม มีศูนย์ปรับแต่งสภาพรถ อุปกรณ์ครบครัน ทันสมัยที่ได้รับการรับรองจาก Honda ให้เป็นศูนย์ Honda เกรดหนึ่งแห่งแรกของประเทศไทย Safety Riding มีศูนย์ฝึกอบรมขับขี่ปลอดภัย Honda ครอบคลุม สาม จังหวัด อุบลราชธานี อำนาจเจริญ และยโสธร จัดกิจกรรมการฝึกอบรม หลักการขับขี่ปลอดภัยที่ถูกต้อง และหลักสูตรอบรมและทดสอบเพื่อขอรับใบขับขี่ให้กับประชาชนทั่วไป นักเรียนนักศึกษา ผลักดันความปลอดภัยบนท้องถนน ภายใต้โครงการ Honda เมืองไทย ขับขี่ปลอดภัย Honda Safety Thailand และจัดอบรม Big Bike Course ให้กับผู้ใช้รถ Honda Big Bike และร่วมรณรงค์ขับขี่ปลอดภัยกับภาครัฐ เพื่อลดการเกิดอุบัติเหตุทางถนน เมื่อปลายปี สองพันยี่สิบสาม เกียรติสุรนนท์กรุ๊ปได้นำเครื่องจำลองการขับขี่ Riding Trainer เชิญชวนผู้เข้ามารับบริการได้ร่วมเรียนรู้จุดเสี่ยง และฝึกทักษะการขับขี่ให้เชี่ยวชาญก่อนขับขี่บนท้องถนนจริง Social Activity ด้วยจิตสำนึกที่ห่วงใยและความรับผิดชอบต่อสังคมที่ผ่านมาเกียรติสุรนนท์กรุ๊ปได้ดำเนินจัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อช่วยเหลือสังคมโดยรวมอย่างจริงจังและต่อเนื่อง อาทิการสร้างและมอบอาคารเรียนให้แก่โรงเรียนต่างๆ ช่วยเหลือภัยน้ำท่วม มอบรถบริจาคโลหิต พร้อมจัดกิจกรรมรับบริจาคโลหิตอย่างต่อเนื่อง มอบรถตรวจโควิดเคลื่อนที่ Mobile Swab Unit มอบเงินพร้อมบริจาคสิ่งของและอุปกรณ์การแพทย์ บริจาครถตู้พยาบาลพร้อมอุปกรณ์ช่วยเหลือ อีกทั้งยังมีจัดกิจกรรมเพื่อเป็นการขอบคุณลูกค้าอย่างต่อเนื่อง ทั้งกิจกรรม Honda เค เอส เอ็น Club Honda Big Wing Club และ Cub House Club ทุกการดูแลภายใต้เกียรติสุรนนท์กรุ๊ป เราบริการด้วยมาตรฐาน การันตีด้วยรางวัลต่างๆ เช่น รางวัลชนะเลิศการประกวดประเมินมาตรฐานร้าน ซี เอส ไอ โฟร์ Stage รางวัลชนะเลิศการแข่งขันฝีมือช่างระดับประเทศ รางวัลชนะเลิศการแข่งขันครูฝึกขับขี่ปลอดภัยระดับประเทศ และรางวัลอื่นๆอีกมากมาย ที่เกียรติสุรนนท์กรุ๊ปได้เข้าร่วมกิจกรรม ภายใต้วิสัยทัศน์ เกียรติสุรนนท์กรุ๊ปเป็นองค์กรชั้นนำในมาตรฐานคุณภาพ และมาตรฐานการบริการที่เป็นเลิศ ด้วยปรัชญา ภูมิใจให้บริการด้วยมาตรฐานเดียวกันทุกสาขา เกียรติสุรนนท์มีความรักในการให้บริการลูกค้า และความจริงใจแก่พันธมิตรทางธุรกิจอย่างแน่นแฟ้น ยั่งยืนและตลอดไป